ผัดกะเพราคอไก่ มาอีกแล้วเมนูผัดกะเพรา เมนูสิ้นคิดของใครหลายๆบ้าน แล้วก็เป็นเมนูที่บ้านนี้ทำบ่อยมาก เดี๋ยวเราไปเตรียมทำผัดกะเพรากันเลยดีกว่าจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวก่อน รอกลับจากวัดก่อนแป๊บหนึ่งกำลังแว้นกลับบ้าน มาถึงบ้านแล้วจ้า เราก็มาเตรียมเครื่องมือกันเลย ครกกระบากสากกระเบือพริกกระเทียมเตรียมพร้อม จ้า ไปกันเลย เอาใส่ครกแล้วก็ตำตำตำ ระดับความเผ็ดเอาตามชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อย นี่บ้านนี้ก็จะตำประมาณนี้นะจ๊ะ พริกกับกระเทียม
พริกกระเทียมแล้วก็ตำ
ก่อนอื่นขอเมาเรื่องครกก่อน ครกเนี่ยนะ ได้มาจากออนไลน์ทุกคน ครกเดี๋ยวนี้สั่งออนไลน์ได้แล้วนะ อันเนี้ยขนาดหกนิ้วครึ่ง สั่งมาจากออนไลน์ สี่ร้อยสี่บาท เออ ตอนนั้นกดมาได้อะ สี่ร้อยสี่บาท แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ย่าดาวซื้อมาจากใน ติ๊กต็อก อืม ส่งฟรี ช่วงนั้นเขากำลังส่งฟรีอยู่ แต่เดี๋ยวต้นเดือนกันยาเขาก็จะไม่ส่งฟรีแล้วนะ เออ ใครอยากได้ก็ไปตามเอาใน ใน ติ๊กต็อก เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ โอเค เราไปทำกันต่อเลย ไก่ เนื้อไก่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะ จะจะมีส่วนเนื้อไก่ คอไก
ไก่ลงมารวน
่ แล้วก็น่องสะโพก หั่นเป็นชิ้นๆขนาด
รวนให้แห้ง
พอดีพอดี เสร็จแล้วเราก็เอามาลวนในกระทะ
ไก่เนี่ย เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปเลยนะ อันนี้น้ำออกจากไก่
ตอนนี้ น้ำมันเริ่มออกแล้ว ก่อนที่น้ำมันมันจะออกเนี่ย ไก่มันจะขับน้ำออกมาก่อน
เรา
พอเราลวน เราลวนให้แห้งแห้งแล้ว
น้ำออกก็จะเป็น
น้ำมันมันก็จะออกตามมาทีนี้
น้ำมันเยอะ
เราก็ลวนไปเรื่อยๆ ลวนไปเรื่อยๆนะคะ
รวนให้น้ำมันมันออก เพราะว่าในคอมันมีน้ำมัน
น้ำมันเยอะเกินเราก็ตักออกไปมั่งอะไรไปบ้างนะ อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันนั่นแหละมา
เราก็จะลวนไปแบบนี้ก่อนสักระยะหนึ่ง
ผัด
พอให้เนื้อไก่สุกประมาณสัก
พริก แห้ง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขับน้ำออกมาเรื่อยๆ
รวนไก่
พอมันขับน้ำออกมาหมดแล้วอ่ะ ไอ ไอของความร้อนมันก็จะระเหยออกระเหยออก ทีนี้ไก่เราก็จะเริ่มแห้ง เนื้อไก่เราก็จะเริ่มแห้ง แต่ช่วงเนี้ย เดี๋ยวเรามาปรุงในส่วนของเนื้อไก่กันก่อนนะ ย่าดาวก็ ถ่ายมือเดียวนะ ถือกล้องมือหนึ่ง
เราจะใส่เกลือลงไปประมาณช้อนหนึ่ง
ใส่เกลือด้วยนะ ใส่เกลือช้อนหนึ่ง จะบอกว่าถือกล้องมือหนึ่ง แล้วก็ถือตะหลิวมือหนึ่งปรุงเครื่องด้วย
เพื่อที่จะให้รสชาติมันเข้าเนื้อไก่
เออ
แล้วก็
บางทีมันก็จะติดกระทะก้นกระทะบ้างอะไรบ้างนะ
อ่า
ก็อย่าถือกันเด้อนะ
ของเราจะไม่ได้ ใส่ผงชูรสนะคะ
นี่ ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งเพื่อให้เนื้อไก่ของเรามีรสชาติ
เราไม่ใส่ผงชูรสเราก็จะใส่ ใบชายาล้างสะอาดแล้วนะเอาเก็บได้เท่า
ไม่ต้องเค็มมาก ต่อไปเราก็จะมาในส่วนของรสชาติ
เด็ด ยอดเหี้ยนนิด เราจะใส่ใบชายาลงไป
ความนัว
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เราก็จะใช้ใบชายา ทดแทนความนัวที่เกิดจากผงชูรส
เน้อ
อ่า เสืร็จแล้ว เนี่ย พอเราใส่ใบชายาลงไปแล้ว
ไก่ เนื้อไก่
เราก็
ใบชายาแล้วก็เกลือ
ทำให้มันจมลงไป เออ
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้มันเข้าเนื้อ ให้รสชาติของใบชายา เกลือ
แล้วเดี๋ยวน้ำของผักใบชายาเนี่ย
มันเข้าเนื้อไก่ คน
จะออกมาแล้วรสชาติของไก่ก็จะออกนัวนัวเพิ่มมาก
คนให้ทั่ว เนี่ย ย่าดาวก็จะใช้ใบชายานี่แหละ
เราก็จะรวนทิ้งไว้
ปรุงอาหารแทนผงชูรส
ทิ้งไว้จนไก่มันจะแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทอด่พริก
งายๆ ได้ประโยชน์ด้วย
แล้วก็ปรุงเครื่องกัน
ระหว่างนี้เราก็จะทิ้งกระทะไว้สักครู่
เก็บกะเพราก่อนนะกะเพรา
เดี๋ยวเรามาเก็บกะเพรากันค่ะ
ตอนนี้ต้นเหี้ยนเกรียนหมดแล้วตอนนี้
นี่ เจอแล้วกะเพรา
กินกินนี่
ตอนนี้กะเพราที่บ้านเตียนโล่งหมดแล้ว
เอ อ ต้นนี้มีเท่านี้
หาแทบไม่เจอแล้ว
เหลือเท่านี้แล้วนุชเอ้ย
เหลือแต่ตอหมดแล้วไง อันนี้คือต้นที่งอกมาใหม่นะ
<laughs> เหลือเท่านี้นุชก็จะเอา ขนาดต้นเล็กต้นน้อยเราก็เอา
เนี่ย พริก พริกเน่าๆเราก็เอามาโยนโรยๆไว้ เผื่อมันจะขึ้นต้นให้เราได้เก็บพริกอีก เออ นะ
นี
นี่
่
<laughs> แอบอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ
ก็คงต้องงดกินกะเพราไปอีกหลายวัน
เออ
ไม่ใช่
เหลือแต่ตอแล้ว
ถ้าจะกินก็ต้องไปซื้อกะเพรามาแหละ
ตอนนี้ อ่ะ ได้กะเพราแล้วนะคะ อ่ะ ยังมีอีก ยังมีอีกนิดหน่อยเออ
งดได้ยังไง
เดี๋ยวเอาถกถกให้หมด
เด็ดจนเกรียน
ถกให้หมด แล้วเดี๋ยว รอบหน้าเราก็ไปเก็บของข้างบ้าน
ยังมีอยู่ ส่วนเพื่อนบ้านยังมี
<laughs> อ่ะ
พอไก่เราแห้ง
ไปกันต่อค่ะ
เราก็เบาไฟนิดนึง
หลังจากที่เนื้อไก่สุกประมาณหนึ่งแล้ว
พอไก่เราแห้งเราก็เบาไฟนิดนึงแล้วเราก็เอาไก่ขึ้นไป
ขับน้ำมันออกมาแล้วอันนี้ตักน้ำมันออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ไว้ข้างบน
เราก็ตักพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้อะใส่ลงไป
เนี่ยน้ำมันที่ออกมาจาก บานเลยทุกคน
เนี่ย แล้วเราก็ผัดพริกให้หอมเลยนะคะ เนี่ยพริกเริ่มหอมแล้วนะคะ
ก็เปิดไฟกลาง
พริกหอมแล้ว โอ้โห
เตรียมเครื่องปรุง
ข้างบ้านจามแล้ว เนี่ย ผัดกะเพรามันต้องให้ได้อย่างนี้นะคะ ผัดกะเพราต้องมีกลิ่นฉุน มีคนจาม
เราจะไม่ใช้เครื่องปรุงอะไรมากมายเลย
อันเนี้ยเรียกว่าผัดกะเพราที่อร่อย ใช้ได้นะ นี่ ผัดพริกให้สุกให้หอมเลยนะ
พริกเริ่มหอมแล้ว
เอาสอหอมไปสามบ้านแปดบ้านไปเลยค่ะ
ข้างบ้านจามแล้ว
เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราเอาขึ้นไปไว้ข้างๆเนี่ยเกลี่ยลงมา
เร่งไฟแล้วทีนี้
แล้วก็เอามาคลุกเคล้า แล้วก็ปรุงรส อืม ไก่ของเราสุกได้ที่ พริกของเราสุกได้ที่แล้ว เราก็เอาไก่ลงมาผัดกับพริก
มือเดียวนะ น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอย
อ่าใส่ลงไป ซีอิ๊วดำใส่ลงไป
ซีอิ๊วดำ ซอสลุงหนวด
ซอสนวด
ขวดสีส้ม อร่อยบอกเลย
แค่นี้
อันนี้ไม่ได้ขายนะ ใช้อยู่ เสร็จแล้วค่ะกะเพราไก่ อร่อยหอมพร้อมรับประทาน ข้าวสวยร้อนๆ ไปแล้วค่ะ ย่าดาวขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ